จากพระเอกดังผันเป็นพ่อค้าขายทุเรียน สู้ชีวิตหวังปลดหนี้10 ล้าน ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป เช่นเดียวกับอดีตพระเอกดังเต้ทัตพงศ์พงษ์ทัต ที่ช่วงนี้ไร้งานในวงการบันเทิง จึงผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายทุเรียน เพื่อหาเงินจุนเจือชีวิตอีกครั้ง ล่าสุดหนุ่มเต้ได้เปิดใจว่าส่วนตัวตอนนี้มีหนี้สินอยู่10 ล้านบาท และคิดว่าต้องใช้เวลาสัก 2-3 ปีถึงจะปลดหนี้ก้อนนี้ได้ส่วนที่มาขายทุเรียนเพราะเคยมีประสบการณ์ทำเกี่ยวกับลอดช่องทุเรียนมาก่อน ก็เลยกลับมาทำอีกครั้งพร้อมกับขายทุเรียนแกะเนื้อ โดยตั้งชื่อร้านทุเรียนนั่งกิน เผื่อมันจะดังบ้างแบบลูกชิ้นยืนกิน ซึ่งลงทุนสั่งทุเรียนมาเป็นแสน แต่ดันเจอปัญหาในวันเปิดร้านคือทุเรียนไม่สุกแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้พอเปิดร้านก็ feedback ตอบรับดี ยอดขายโอเค ซึ่งตนคาดหวังกับธุรกิจนี้มากสมมุติได้กำไรเดือนละ 50,000 บาท ก็เริ่มจะขยับขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นและคิดว่าจะปลดหนี้ได้ในเร็ววัน